สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียมีเรื่องจะมาแชร์นะครับ ขนมปังโกรเบรนนะครับผมโกรเบรนนะครับ อ่านผิดขอโทษด้วยนะครับ ขนมปังโกรเบรนนะครับชิงโชคทั่วไทยนะครับ กับคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานคร วันรวมมูลค่ากว่า สามแสน บาทนะครับ เงื่อนไขร่วมรายการนะครับ ลูกค้าทั่วไปและตัวแทนจำหน่ายขนมปังโกรเบรนนะครับ ซื้อผลิตภัณฑ์ขนมปังภายใต้ชื่อโกรเบรนนะฮะทุกราคาทุกขนาด add ไลน์ blah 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 และร้านค้าทั่วประเทศนะครับ สามารถร่วมสนุกได้โดยตัดชิ้นส่วนเฉพาะด้านหน้าซองฉลากขนมปังนะฮะติดมาบนกระดาษและก็เขียนรายละเอียดชื่อจริงนามสกุลจริงพร้อมที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ลงบนกระดาษ ที่ติดชิ้นส่วน ซองฉลากนะฮะขนมปังโกรเบนให้ครบถ้วนชัดเจนสามารถอ่านออกแล้วใส่อ๋อซองจดหมายติดสแตมป์ส่งทางไปรษณีย์นะฮะตู้ปนเก้าสิบห้าปนสบินบุรีกรุงเทพหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์เพื่อลุ้นรางวัลนะครับโดยที่จัดรายการเริ่มตั้งแต่หนึ่งสิงหาถึงสิบห้ามกราปีหน้านะฮะถือวันตราประทับไปรษณีย์สำคัญนะครับเมื่อครบกำหนดและ ระยะเวลาที่กำหนดทางบริษัทจะรวบรวมชิ้นส่วนซองฉลาก ชิงรางวัล ที่ผู้ร่วมรายการส่งมาทั้งหมดนำมาใส่ภาชนะรวมกันในภาชนะเดียวมองเห็นได้เด่นชัดทั่วบริเวณจับฉลากทำการคลุกเคล้าชิ้นส่วนทั้งหมดให้ทั่วจับคูปองเพื่อให้ผู้โชคดีรับรางวัลตามที่กำหนดเวลาและสถานที่กำหนดต่อไปนะฮะรางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นจักรยานยนต์ Honda Wave นะฮะรางวัลที่สองเป็นทองคำหนักห้าสิบสตางค์นะฮะรางวัลที่สามเป็นยี่สิบห้าสตางค์รางวัลที่สี่เป็น โทรศัพท์มือถือ Realme ซี ยี่สิบห้า จำนวนเจ็ดรางวัลนะครับรางวัลที่ห้าเป็นเสื้อแจ็คเก็ตโกเบนจำนวนหนึ่งร้อยรางวัลนะฮะรางวัลที่หกเป็นหมอนผ้าห่มโกเบนจำนวนหนึ่งร้อยรางวัลนะครับ จับฉลากพร้อมกันวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลาสิบโมงนะครับผมก็ติดตามข่าวสารได้ที่ แอทโกเบนนะครับอันนี้นะฮะก็จะมีทั้งแจกมอเตอร์ไซค์เสื้อยืดนะฮะมือถือทองนะครับผมยังไงก็ไปร่วมกิจกรรมกันนะฮะให้ตัดชิ้นส่วนนะฮะตามรูปเลยนะครับก็คือหนึ่งตัดเฉพาะส่วนด้านหน้านะครับแล้วก็ติดชื่อที่อยู่ส่งตู้ไปรษณีย์นะครับหมดเขตวันที่สิบห้ามกราคมปีหน้านะฮะยังเหลือเวลาอีกสองเดือนครึ่งกว่าๆนะครับผมโอเคนะครับยังไงวันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจเฮียด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ